ครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยม นะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ อันนี้ก็ ขุดอยู่ที่ บ้านหนองเรือตำบล หนองเรืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ งานนี้ก็เป็นงานรีโนเวทนะครับเป็นงานรีโนเวท ซึ่งเดิมเนี่ยเจ้าของก็ขุดนะครับโคกหนองนาแล้วนะครับ แล้วก็ได้มา ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับเนื่องจากว่า ยังไม่ถูกใจนะครับยังไม่ถูกใจก็เลย นะครับได้ทำการ นะครับขุดใหม่นะครับโดยทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตามข้อมูลว่ามีประมาณ11 ไร่นะครับ10-11 ไร่นะครับ ก็ วันนี้นะครับลงงาน น่าจะเป็นวันที่ 6 ที่ 7 แล้วนะครับนะ เนื่องจากว่าพื้นที่นะครับเป็นงาน รีโนเวทนะครับก็เลย นะครับแต่ต้องมีรถดัมนะครับ มา ช่วยทอยดินนะครับ นี่นะครับ ดูความเรียบเนียนความคมนะครับของ ทีมงานเสี่ยเษมนะครับ น้ำออกดีมากนะครับน้ำออกดีมากๆเลยนะครับ ต้องใช้สูบ นะครับ น้ำนี่เผลอไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับใช้สูบ3 นิ้วนะครับ เอาไป เก็บไว้นะครับนี่นะครับน้ำไหลจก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  คุณดูจากดินแล้ว ดินแบบนี้จะดีมากนะครับเวลาขุดเนี่ยน้ำก็จะ ใส นะครับ ออกเป็น สีฟ้าสีเขียวๆสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมก็ตรงนี้ก็ขุด อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะ ขุดแบบไม่มีแม่บ่อนะครับ แล้วก็เจ้าของนะครับ ก็ ทำการปลูกต้นไม้นะครับนะ เพิ่มเติม นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ทำมาได้หลายปีแล้วแหละครับนะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตอน มาสำรวจพื้นที่นะครับ ปรากฏว่า หลังคันมันแคบนะครับ การสัญจร หรือการเดินไป ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยมัน ยากลำบากนะครับ ยานพาหนะ ขับไม่ได้เลยนะครับ นะแล้วก็ เจ้าของก็ไปทำงานอยู่เมืองนอกครับ ก็อาจจะขาดการดูแลนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ ก็คือประกอบกับการ ไว้พื้นที่หลังคันตรงนี้มันแคบมันก็เลยทำให้การเดินการอะไร มันยากลำบากตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันขาดการดูแลนิดนะครับ แต่โดยรวมๆก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ต้นพยุง มีต้นพยุงต้นประดู่ เนี่ย กำลังสูงนะประมาณสัก4 เมตรกว่าๆแล้วนะครับนะ น่าจะปลูกได้ประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ นะสวยๆนะครับมีต้นประดู่ต้น กระถินนรงค์ พยุงนะครับ มีสวยๆทั้งนั้น นะครับ ตรงนี้จะเป็นแถวเป็นแนว นี่นะครับ ปลูกไว้ที่แนวรั้วนะครับ ก็สวยทีเดียวเลยนะครับ ต้นกำลังสวย ดูเป็นชิดเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ เรา ไปดูพื้นที่เก่าสักหน่อยนะครับ ที่ขุดไว้แล้วนะครับ ที่ขุดไว้แล้ว กล้องผมมัวๆนะครับ ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องสักหน่อย นี่นะครับ ก็ มีการวางแผนทำใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พื้นที่เก่า ขุดไว้ ดินนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่พังนะครับ ไม่พังเลย ก็จะมีการรีโนเวทใหม่ น้ำก็ยังถือว่า อยู่ดีมากๆเลยนะครับนะ เพียงแต่ว่าขุดอาจจะตื้นไปนิดหนึ่งแล้วก็ ทำให้พื้นที่ในการกักเก็บน้ำเนี่ยมันน้อยนะครับ จากที่การขึ้น โดรนดูก็ สัดส่วนนะครับสัดส่วนในการ เก็บมันน้อยนะครับ เก็บน้ำอ่ะ มันไม่พอ เนี่ยพอมาทำหลังคาให้กว้างเห็นไหมครับ ก็ สวยเลยนะผมว่า เริ่มสวยเริ่มดู เดี๋ยวถ้าเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มหลังคันแล้วก็ ด้านในอาจจะปลูกเป็น กล้วยหรือพืช หรือปลูกต้นไม้สองข้างก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยงามนะครับเอาไว้ ออกกำลังกายหรืออะไรนะครับก็จะดีมากๆสวยนะครับพื้นที่ตรงนี้สวย นี่นะครับ ทางทีมงานเสี่ยเษมรถขุดก็เอามา เขาเรียกอะไร clearing นะครับมา clearing แล้วก็มาดู ก็สวยนะ มาเคลียร์ก่อนหน้านี้ก่อนสงกรานต์นะครับ ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ ก็แม่บ่อตรงนี้ นะครับเดิมทีเนี่ย ไม่มีแม่บ่อนะครับทำให้ สัดส่วน ในการ น้ำนะครับที่จะมากักเก็บน้ำเนี่ยไม่เพียงพอ นะครับก็เลยต้อง เพิ่มนะครับพื้นที่น้ำ นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นแม่บ่อใหม่นะครับเป็นแม่บ่อใหญ่นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในพื้นที่นะครับ มีต้นไม้มีอะไร หลายๆจุดสวยงามอยู่นะครับสวยงาม ปรับสัดส่วนอีกนิดนึงนะครับ แต่งานรีโนเวทก็จะค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากกว่า งานขุดใหม่นะครับ เห็นเปิดทำ แม่บ่อทำเปิดปากเอาไว้อยู่นะครับตรงนี้นะครับเป็นการรีโนเวท นะโค้งเว้า สไตล์ เสี่ยเษมรถขุดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ส่วนพื้นที่ ตรงนี้นะครับก็จะถมนะครับสูงขึ้นเพื่อ เป็นโคกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนอง นะครับเป็นโคกที่ เอาไว้สร้างโรงเรือนสร้าง บ้านหรือ ทำเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับ ทำให้มันมีสัดส่วน มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ดินดีมากนะครับ ไม่นี้เลยไม่ ดินที่ขุดแล้วไม่พังนะครับ ก็แดดร่มลมตกนะครับ นะ มืดแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> น่าจะประมาณ6 โมงนะครับ ก็ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับกด ไลค์แชร์นะครับเพราะว่า เพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะ ทำคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายอัปเดตอีกนะครับ นะช่วงนี้ก็อยู่ใกล้ นะครับก็อาจจะ ทำงาน หรือมาถ่ายได้บ่อยมากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ